สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกร สถานะกับคนนี้จะชัดเจนไหมเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุดินกันเลยครับว่าความสัมพันธ์ ความรักสถานะกับคนคนนี้แล้ว คุณจะนำพาความสัมพันธ์ไปกันได้รอดหรือเปล่า มีโอกาสจะชัดเจนไหมในอนาคต มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยครับว่าดวงชะตานะครับและความรักของชาวธาตุดินเองแล้ว ถ้าเป็นช่วงนี้แล้วความสัมพันธ์ของคุณมีเกณฑ์และมีโอกาสที่จะได้ชัดเจนกันหรือเปล่าในอนาคต มาฟังคำนายในเซตที่ 1 กันได้เลยครับ มาดูในเซตแรกนี้นะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับรู้สึกถึงความไม่เป็นตัวเอง ขาดความมั่นใจ ขาดความเชื่อมั่น ขาดการศรัทธาใจตัวเองกับเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจกับความเป็นตัวตนของคุณ เช่น รูปลักษณ์รูปร่างกายภาพ ไม่กล้าที่จะรักใคร ไม่กล้าที่จะเปิดโอกาสความรัก ให้กับความรู้สึกตัวเองได้รัก หรือว่าได้ชอบใครแบบชัดเจน แม้กระทั่งมีความสัมพันธ์หรือมีความรักอยู่ณเวลานี้ คุณเองก็รู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวสำหรับความสัมพันธ์ รู้สึกว่ามันอาจจะไปไม่รอดในอนาคต หรือว่าความสัมพันธ์จะไปได้ไม่ดีในอนาคตเกิดขึ้นนะครับ ผมมองว่าตรงนี้เองเนี่ยคุณอย่าเปิดช่องว่างหรือเปิดช่องโหว่ตรงนี้ เพื่อให้เขาได้คุยกับใครเพิ่มเติม หรือการที่คุณทั้งคู่ยังโอเพนเรื่องของสถานะอยู่ ผมมองว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เพราะตรงนี้เองด้วยความที่ชาวธาตุดินขาดความมั่นใจสำหรับตัวตนเลยทำให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขา และรู้อยู่แล้วด้วยว่าเขาเปิดใจให้กับใคร หรือว่าคุยกับใครเพิ่มเติม คุณเองก็ยอมรับในสถานะที่ไม่ชัดเจนตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเซตที่2ครับเป็นไงบ้างนะครับ สถานะกับคนนี้จะเติมเต็มนะครับหรือว่าเด่นมากช่วงไหนนะครับหรือว่าได้กลับมาชัดเจนกันไหมนะเปิดมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าภาวะความสัมพันธ์ไม่ดีเลยนะครับด้วยความที่เซตที่1แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชาวธาตุดินเป็นคนที่โอเพนกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับหรือไม่ระบุสถานะชัดเจนตั้งแต่แรกเลยทำให้มันมีปัญหาพัวพันนะครับและยิงยาวสำหรับความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันมานะครับภาวะทับซ้อนกับเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น ภาวะความรักเองเต็มเปี่ยมไปด้วยความไม่ดีนะครับหรือว่าความหมดใจในท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วก็ไปกันไม่รอดแม้ตัวคุณเองอยากจะดันทุรังกับเรื่องของความสัมพันธ์และกับคนคนนี้จะให้มันไปต่อมากเท่าไหร่ แต่สุดท้ายมันก็มีเกณฑ์และมีโอกาสที่จะไปไม่รอดมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะตัวคุณเองไม่ตกลงกับเรื่องของความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกนะครับหรือเอาตัวเองไปอยู่ในความรักที่มันทับซ้อนทำให้ตัวคุณเองต้องมาหนักใจณวันนี้นะครับผมถึงบอกว่าภาวะความรักเองเราต้องเชื่อมั่นนะครับแล้วก็เชื่อใจตัวเองว่าสิ่งที่เลือกมันเป็นสิ่งที่จะนำพาชีวิตคุณให้ไปในทางที่มันดี แต่ถ้าคุณตกอยู่ในสถานะที่มันเป็นมือที่3หรือว่าเข้าไปอยู่ในภาวะทับซ้อนเมื่อไหร่ คุณจะไม่เจอความชัดเจนกับเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะครับสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับสถานะกับคนนี้ จะชัดเจนไหมนะครับสำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรครับสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ตามหาความรักนะครับตามหาความสัมพันธ์ ตามหาความรู้สึกอันดีนะครับตามหาคนที่ใช่นะครับแต่ถามว่าคนนี้แล้วจะมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักเป็นคู่แท้เป็นคู่สมพงษ์เป็นคู่ที่ดีในอนาคตไหมผมตอบเลยว่ายากนะครับคุณยังไม่เจอคนคนนี้นะครับแม้ความรักเนี่ยมันมีมาจดจ่อรอคอยคุณอยู่แล้วพร้อมจะพัฒนากับคุณอยู่แล้วแต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เลือกเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะครับสุดท้ายแล้วก็จะไปไม่รอดนะครับกับคนคนนี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของสถานะนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องความชัดเจนผมตอบเลยว่าเป็นไปได้ยากนะครับคุณไม่มั่นใจในตัวเองสำหรับความรักตั้งแต่แรกพอณวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะจริงจังเขากลับไม่ได้จริงจังกับคุณและไม่ได้มองเห็นคุณค่าสำหรับสิ่งที่คุณทำให้เขาเลยนะครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับ